สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พี่ยามีกรรไกรตัดหญ้ายี่ห้อที่มีคุณภาพมาแนะนำอีกแล้ว Okatsune ของญี่ปุ่น ถ้าใครที่ติดตามช่องมาเนี่ยจะเห็นว่าพี่ยามเคยรีวิวกรรไกรตัดกิ่งของ Okatsune ไป2รอบแล้ว อันนี้เรามาดูกรรไกรตัดหญ้าเขาบ้างกรรไกรตัดหญ้าของ Okatsune เนี่ยอันนี้เป็นรุ่น 204 ความยาวรวมๆประมาณ 66 เซนราคาถ้าขายของใหม่ๆในเว็บไซต์ใน eBay เนี่ย 2-3 พันเหมือนกันนะแต่ในบ้านเราเนี่ยบางทีเห็นมีเพจญี่ปุ่นมือสองเอาเข้ามาขายอย่างถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเป็น Okatsune หรือเปล่าขอเขาดูครับดูตัวกรรไกรเนี่ยโดยเฉพาะบริเวณคมหรือตัวใบเนี่ยบางรุ่นก็จะ มีตายี่ห้ออยู่บนตัวใบแต่อย่างกรรไกรตัดหญ้าเนี่ย ตายี่ห้อเขาจะอยู่บนหมุดที่เป็นน็อตยึดหกเหลี่ยมเลยอันนี้ที่สมบูรณ์กว่าคือมันมีตัวฉลากเขียวมาด้วยเป็นเครื่องที่ช่วยเพื่อนๆได้อีกทางหนึ่งกรณีที่ใครไปเจอกรรไกรตัดหญ้าในเพจหรือว่าในตลาดนัดแล้วก็อยากจะซื้อมาแล้วอยากรู้ว่ายี่ห้อนี้มันคมมันไว้ใจได้หรือเปล่านี่ครับถ้าเป็น Okatsune นะครับก็เชื่อได้เลยว่าประสิทธิภาพดีแต่เวลาเลือกซื้อถ้าเป็นมือสองเนี่ย ช่วยดูก่อนนะครับว่าตัวกลไกการทำงานตัวคมต่างๆเนี่ยยังคมดีอยู่ ถ้าเกิดมันร่อยหรอมากเราอาจจะต้องมาซ่อมมารับใหม่ก็ต้องดูว่าเราพอจะทำได้ไหมแต่ถ้ามันยังคมดีมากอันนั้นจัดได้เลยตัวกลไกของการคีบเนี่ยนะครับอันนี้เขาบอกเขาทำเป็นลดแรงขึ้นมาแล้วก็ที่พยายามชอบนะมันมีตัวดุมๆเนี่ยตรงนี้นะมันจะเป็นเหมือนสลักที่เวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะพอดีกับตัวคมกรรไกรครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูสัดส่วนโลหะของกรรไกรกันบ้างกรรไกรตัวนี้ความยาวรวมๆนะครับทั้งหมด 66 เซนติเมตร ใบมีดทำมาจากเหล็กยาสึกิซึ่งเป็นเหล็กเดียวที่ใช้ตีดาบซามูไรอันนี้ทางเว็บไซต์ของผู้ผลิตคือ Okatsune เขาเคลมไว้ว่าอย่างนั้นนะครับ มีความคมมากๆเลยความแข็งของเหล็กอยู่ที่ 60-61 ล็อกเวลความยาวของใบทั้งหมดอยู่ประมาณ 16.5 รวมทั้งหมดก็อยู่ประมาณสัก 17-18 เพราะทั้งด้ามมัน 66 ตัวด้ามเนี่ยเป็นด้ามไม้ทำจากไม้โอ๊กขาวซึ่งในสเปคเขาก็บอกว่ามันจะมีประสิทธิภาพในเรื่องของการลดแรงสั่นสะเทือนเวลาใช้งานก็จะไม่สั่นสะเทือนมือมากเพราะเวลาเราตัดใช่ไหมมันก็จะเป็นลักษณะโอ้ออกไปตัดกันตลอดเงี้ยสะเทือนมืออันนี้เป็นด้ามไม้โอ๊กขาวที่ลดแรงสั่นสะเทือนมือ อันนี้โดยรวมเท่าที่พยายามมีโอกาสไปใช้งานมาประสิทธิภาพการใช้งานของกรรไกรของ Okatsune ใช้งานได้ดีประสิทธิภาพวางใจได้เลยเพราะนั้นเพื่อนๆที่อยากได้กรรไกรตัดหญ้าที่มีคุณภาพสูงๆลองศึกษาลองดูไปเรื่อยๆครับอาจจะเจอกรรไกรตัดหญ้าที่มีประสิทธิภาพดีๆในราคาที่ไม่แพงโดยเฉพาะในเพจพวกญี่ปุ่นมือสองเนี่ย บางทีพี่ยามก็เห็นของดีๆเอามาขายกันบ่อยๆขอบคุณที่ติดตามรับชมครับแล้วติดตามชมคลิปการรีวิวเครื่องมือช่างเทคนิคการใช้งานได้จากช่องเราข้าวเดินช่างสวัสดีครับ